โชว์หน่อยผลงานโชว์หน่อย พอหน่อย เข็ง โอ้ โอ้พอได้ปีเลย พอได้แก้ เรือเขาเรือให้แต่เท่านี้บ่ นี่ มื้อนี้มาอยู่กับบรรยากาศทงไฮทงหน้าครับมื้อนี้ หว่านแหปิ้งปลา กับบรรยากาศ ที่เป็นใจมาก สุดยอดครับนี่ประมาณยี่สิบ สี่ยี่สิบห้าองศาครับ
โอ้สองตัวกันเลยเฟื่อเลยอ่ะพี่
มาครับกินข้าวน้ำกันข้าวเที่ยงครับ
ก็จะกินหรูหราไปกินอยู่กินอยู่ร้านอาหารเด้อ
อืม มาพี่น้องมากินข้าวกินข้าว ข้าวกินปลาได้บัด อืม บรรยากาศ มันสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย คักเนี่ย มาครับมา ปิ้งปลาน้ำกันเนี่ย โอ้ยปิ้งปลาทางไฟ คักเนี่ยเว้ย มาครับมา เฮ้ยบรรยากาศ ลงในลงหน้ายังครับพี่น้องเอ้ย
สุดล่ะ บรรยากาศเคาน์เตอร์น่ะ ป่านไม่ผ้าป่าอยู่หนองเลย
นั่งกินข้างไฟครับ บ่ไก่ไฟบ่ได้ มันจัง จังนักครับ
หนาวเลยเนี่ย
นัว หนาวด้วย
เว้ย เว้ยขนาดเลย ตัวไม่ใช่มากรอบมันเนี่ย
บัว
ที่บอกมากรอบมาใส่
เรือประกอบ
อยู่อย่างนี้เนาะ
บ่มีเบร มามาครับมาเยี่ยมกัน เกี่ยวเลย เบ๊ะเบ๊ะเข้าไปเลย อืม หนาว เออ มาลองเลย
ว่าก็หนาวก็หนีเขาลง
อืมดูกับไผ
ลงคือเดียว
นี่คือพี่บ้านั่นเลย หนาวปะเนี่ย
มันหนาวอากาศเนี่ยฝนขึ้นฝนไม่ใช่หรอ มันมันหนาวมันเย็นเนี่ย
จับหน่อยเลย จับเดียวครับ อืม อืม เนี่ยยิบไปหน่อย